จงออกมาเสาหินอินทรีเหิน เอาละได้เวลาของคนหล่อแล้ว จะทำการกำจัดพวกลิ้วล้อให้หมดซะเดี๋ยวนี้ นี่แน่ เรียบร้อยเหลือแค่นายและสินะเจ้าตัวใหญ่ อ้อดูเอาเรื่องเลยนี่ เจอนี่หน่อยเป็นไง ผมหล่อไหมครับ โอ้ยคนหล่อปลิว จากการคำนวณเชิงโครงสร้างและตรรกศาสตร์นั้นระบุเอาไว้ว่า เมื่อดูจากวิถีโคจรแล้วนั้น ไม่ผิดแน่อุกกาบาตนะจะต้องตกลงมาอย่างแน่นอน เมื่อดาบเล่มนี้ของฉันร่ำร้อง มันจะส่องประกายเพื่อจัดการกับแก จงรับไปความรักความพิโรธและความเศร้าท่าพิฆาตเคนตักกี้ฟรายชิคเก้น อย่าลืมแวะซื้อไอติมสเวนเซ่นด้วย โทมะมากับโฮมาและโฮมาก็มากับโทมะ ส่วนไคยะนั้นมากับน้ำแข็งใส กระบวนท่าไม้ตายเพลงดาบวิบวับวิบวับ เรียบร้อย อันดับแรกก็เสา ได้เวลาของคนหล่ออีกแล้ว เรียบร้อยไปแล้วหนึ่งแบบนี้คนหล่อจัดการคนเดียวก็คงจบแล้วมั้งเนี่ยแต่ไม่ได้หรอกเดี๋ยวมันจะเฟี้ยวเกินไป รับนี่ไปซะ ผมหล่อไหมครับ จากการคำนวณวิถีโคจรตามหลักของคณิตศาสตร์นั้นเป็นที่แน่ชัดแล้วว่าไม่ผิดแน่อุกกาบาตจะต้องตกลงมาอย่างแน่นอน เมื่อดาบเล่มนี้ของฉันร่ำร้องมันจะส่องประกายเพื่อจัดการกับแก จงรับไปความรักความพิโรธและความเศร้า ท่าพิฆาตเคนตักกี้ฟรายชิคเก้น และก็เช่นเคยอย่าลืมไอติมสเวนเซ่นด้วย หอกโฮมาจงเจริญ น้ำแข็งใสจงเจริญ เพลงดาบวิบวับวิบวับ นี่น้ำแข็งใส โทมะมากับโฮมาและโฮมาก็มากับโทมะตราบใดที่โทมะยังมีโฮมาโฮมาก็จะอยู่กับโทมะ เพลงดาบวิบวับวิบวับ นี่น้ำแข็งใสเอ้ยบทน้อยจังเลยเว้ย โทมะก็บทน้อยแต่ก็ไม่เคยน้อยใจตราบใดที่ยังมีโฮมา กระบวนท่าไม้ตายสุดยอดเพลงดาบวิบวับวิบวับ เรียบร้อย จงออกมา เสาหินอินทรีเหิน อ้าวเรียกคนหลอกมาแบบนี้แสดงว่าศัตรูตัวนี้ก็คงร้ายกาจเอาเรื่องละสิ ดูเหมือนว่าจะใช้อาวุธแบบเดียวกับเราซะด้วย แม่อย่าพยายามหล่อให้ได้เหมือนผมเลย ความหล่อของเรามันห่างชั้นกันเกินไป นี่ นี่ โอ้ยคนหล่อปลิวอีกแล้ว กางแขน stand up ได้เวลาของคนหล่อกว่าแล้ว จงรับไปความรัก ความพิโรธและความเศร้า เอาชิบหายเศร้าแล้วแบบนี้พลังงานใช้ ulti ไม่พอ จากการคำนวณเชิงโครงสร้างและวัตถุนั้นได้ระบุไว้อย่างชัดเจนว่า คนที่หล่อที่สุดก็คือเราอย่างแน่นอน ไม่จริง คนที่หล่อที่สุดคือเราตั้งหากเล่า จงรับไป ความรักความพิโรธและความเศร้า ท่าพิฆาตเคนตักกี้ Fried Chicken เอ้ย นี่ ดาบของข้าจะมอดไหม้ในใจเจ้า นี่ นี่ หลบหน่อยพระเอกมา ปิ้ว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 ไม่เคยโดนธนูของคนหล่อละสิปิ้วปิ้วปิ้ว ปิ้วปิ้วปิ้ว ปิ้วปิ้วปิ้ว ปิ้วปิ้ว สนุกไหมไอ้ปิ้วปิ้ว บอกแล้วไง คนที่หล่อที่สุดก็คือฉันต่างหากเล่า เมื่อดาบเล่มนี้ของฉันลุกไหม้เป็นสีแดงฉาน มันจะทำให้ฉันฝ่าฟันจนได้รับชัยชนะมา จงรับไปความรักความพิโรธและความเศร้า ท่าพิฆาตเคนตักกี้ Fried Chicken เอายังไม่ตายเฉย นี่ ฟาดหน้าไปดอกหนึ่ง เอาละครับผมสำหรับปาร์ตี้รวมพลคนหล่อก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ ถามว่าชั้น 11 ชั้น 12 ในปาร์ตี้นี้ไหวไหม ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับที่แน่ๆคือคนพากย์นี่ไม่ไหวแล้วน่าจะคอแหบก่อนแน่นอน <laughs> และในวันนี้กระผม Zet Hope ก็ขอตัวลาไปก่อน เอาไว้พบกันใหม่ครับทุกคนสวัสดีครับ